ถ้าใครอ่ะปลูกแล้วนะครับ มีดอกขึ้นมาแล้วร่วงนะฮะไม่ได้กินผลผลิตเนี่ยทำตามวิธีผม สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมปอน Farming Thailand ปลูกให้ง่ายทำให้ง่ายชีวิตต้องไม่ยากนะครับ วันนี้ผมจะพาพี่น้องนะครับ มาดูต้นมะม่วงนะครับ ที่ผมทดลองนะ สี่ต้นนะครับ ฝั่งทางโน้นน่ะที่ไม่ได้ทำวิธีนี้นะครับ ไม่ติดผลเลยนะครับ จะมี1ต้นนะครับ ที่ปล่อยไว้เฉยๆเนี่ยติดมา1ลูกเท่านั้น แต่ต้นนะครับ ต้นนี้ก็คือว่าใหญ่ประมาณนึงแล้วจะมีต้นเล็กจะพาไปดูด้วยนะครับ ต้นนั้นนะครับก็คือทำด้วยทั้งที่ไม่ใหญ่เท่านี้นะแต่ก็สามารถทำให้ติดผลได้เอ้ยอันนี้มันดีนะครับมันดีก็คือก่อนหน้านี้นะครับต้นมะม่วงเนี่ยต้องบอกว่าถ้าเขาสมบูรณ์นะไม่ทำอะไรก็ออกได้ แต่ถ้าเป็นดินใหม่เงี้ยดินที่ถมขึ้นมาเนี่ยถ้าปล่อยอะครับมันก็จะมีความสมบูรณ์ในระดับหนึ่งนะครับแต่ต้องใช้ระยะเวลาในการสะสมอาหารที่จะทำให้ติดได้ นะครับเป็นเทคนิคที่เรียกว่าดีมากใช้กับพืชได้ทุกชนิดนะครับใช้กับพืชได้ทุกชนิด แต่บางชนิดอาจต้องดัดแปลงนิดหน่อยอย่างเช่นพืชที่รากเน่าโคนเน่าง่ายก็ให้ห่างจากโคนต้นสักหน่อย เท่านั้นนะครับทฤษฎีนี้ถือว่า ต้องขอบพระคุณ มากๆนะครับ ดีมาก แล้วก็ตัดแต่งกิ่งเนาะส่วนตัวต่อไปนะครับ เป็นตัวบำรุงนะก็คือผมจะให้เป็นปุ๋ยคอกนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ จริงๆเป็นปุ๋ยหมักได้ก็ยิ่งดีนะครับต้นนี้ผมให้นิดเดียวนะครับ ไปเป็นคุเดียวอ่ะคู่หนึ่งก็นะครับ อยู่ตรงนู้นนะครับ ประมาณนู้นอ่ะ เห็นไหมครับก็แป่งสีดำกับสีแดงนะผมลองใช้อันเดียวมาเทจกนะครับลองดูนะครับ แล้วก็ติดผลผลิตนะครับ ก็ได้อยู่ นะครับเนี่ยผมให้ดูนะครับ ลูกก็ใหญ่นะแถมลูกเนี่ยไซส์ได้เดี๋ยวผมจะไว้กินสุกนะครับ เห็นไหมครับ นี่เลยเห็นไหมช่อหนึ่งอ่ะอาจจะไม่ได้ติดทุกลูกหมายถึงว่าลูกนี้อาจจะติดช่อนี้3ลูกบางช่อก็ลูกเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมไม่ได้แกะให้ดูนะแต่ว่าเนี่ย ผลเขาก็ขยายดีอยู่ แล้วใบที่ออกมาใหม่นะครับ มันจะมีโครงสร้างที่ใหญ่ขึ้นจากใบเดิมนะมาเต็มถ้าเราให้ดีๆอะครับมันจะใหญ่มากกว่านี้นะหรือใครอยากทดลองซื้อมะม่วงมา1ต้นแล้วคุณให้น้ำหมักปลาทะเลอะไปลองดูนะครับใบที่แตกออกมาใหม่มันจะเป็นใบใหญ่แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยทำไม ใหญ่ใหญ่กว่าใบที่แล้วตั้งเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอมันหดมามันก็จะหดอยู่นะ <laughs> นั่นแหละครับแต่ว่าถ้าให้ต่อเนื่องอ่ะใบมันจะใหญ่มากแล้วก็การแตกออกมาจะดีแล้วถามว่าปลาน้ำจืดได้ไหมได้นะครับคุณให้วิธีนี้ก็ได้แต่แค่ปลาทะเลอะครับมันจะมีธาตุอาหารที่เยอะกว่านะครับตามงานวิจัยก็คือไม่ว่าก็จะเป็นไคโตซานนะครับโอเมก้าหรือธาตุอาหารครบแน่นอนนะครับธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมครบนะฮะก็เลยมันจะออกมาแบบ เอาหน้างานดีกว่าหน้างานหลังให้ไปสักระยะหนึ่งนะครับ มันก็ดูความสมบูรณ์ของต้นด้วยมันจะแตกกิ่งออกมาใหม่นะครับแล้วก็จะมีดอกออกมาบ้าง นี่ครับแล้วถ้าเราดูแลเป็นประจำเนี่ยมันก็จะติดผลอันนี้ก็คือเก็บลูกล่างไปแล้วผมได้พันไปแล้วนะครับ4ลูกไว้เก็บพันไอ้พวกนี้ก็จะเป็นมะละกอตำนะส่วนลูกที่แบบไม่สวยนะครับก็แบบนี้เด็ดทิ้งเลยนะครับเพราะว่าถ้าบิดเบี้ยวแต่แรกนะครับโตขึ้นมาก็จะเสียลูกแบบนี้แหละนะครับแล้วก็ให้เลี้ยงเฉพาะลูกที่เรียกว่าสมบูรณ์เนาะสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์แบบนี้แล้วก็ทิ้งนะครับถ้าให้เป็นประจำเนี่ยอย่างเช่นต้นพริกเนี่ยครับ เนี่ยมันก็เริ่มออกมาแล้ว อันนี้น่าจะเป็นพริกหยวกนะครับ พริกหยวกมะเขือเทศอะไรเนี่ยก็ติดดอกออกผลดีการติดดอกนะครับแล้วก็ติดผลเนี่ยถือว่าไม่ต้องห่วงนะแต่ก็ต้องให้น้ำนะครับแล้วก็ให้ปุ๋ยด้วยแต่ตรงนี้ก็จะเป็นการปลูกพืชอีกชนิดนึงเดี๋ยวผมจะพามาดูทีหลังเดี๋ยววันนี้ไปดูมะม่วงก่อนครับ นี่ครับต้นเล็กที่ผมบอกว่าเอ้าต้นเล็กๆแค่นี้ก็สามารถติดได้แล้วเหรออะไรเงี้ยเพิ่งปลูกไปได้ไม่นานนะครับไม่กี่เดือนเนี่ยแล้วลูกก็ถือว่าออกมาสวยด้วยนะตัวนี้คือ ทั้งตัวนั้นด้วยนะก็คือ1พ่นทั้งใบทุก10วันนะครับแล้วก็จะมี สูตรที่ขยายแล้วนะครับ ผมก็ผสมน้ำเข้มข้นนะเทราดโคนต้นเลยครับวิธีนี้นะครับถ้าไม่ติดคุณลองดูเลยนะครับติดดีเลยหรือถ้าคุณยังมีน้ำหมักที่เป็นที่คุณมีอยู่คุณก็ลองมาใส่มาใช้นะครับจะประมาณนี้นะครับ อุ้ยขาดด้วยโอ้ ขาดเลยอ่ะ เอาไปกินนะครับ เสียดายจังเลย มันก็ติดอยู่พอได้กินนะครับถ้าไม่ติดเลยนะมันก็จะได้กินบางช่อก็2ลูกนะครับเนี่ยแล้วใบอะเซลล์มันจะใบใหญ่ขึ้นแบบนี้ถ้าเราให้เป็นประจำอะครับ เนี่ยมันก็จะใหญ่ขึ้นนะสังเกตใบใหม่ๆอะมันจะเร่งยอดนะครับสำหรับน้ำหมักชีวภาพที่ผมบอกไปนะคือห่มดินนะครับใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักนะถึงไม่ใส่ปุ๋ยเคมีมันก็ติดนะครับมันก็ติด แต่คุณต้องทำวิธีนี้นะฮะไปดูต้นที่ผมไม่ได้ใส่นะครับมันก็ใหญ่กว่านี้ด้วยนะแต่ไม่ติดเนี่ยอันนี้คือทดลองให้เห็นวิธีการนะครับเนี่ยเอาไอ้ฟางนะครับและปุ๋ยคอกนะครับมาใส่ซึ่งใบเขาอ่ะมีนะใบเขามีใบเขาก็โตได้ดีอยู่นะครับแล้วสังเกตนะอันนี้ก็คือ
ก็ทำเลยนะครับ
ใบมันจะไม่เกินใบเก่ามากนะครับเห็นไหม ซึ่งปกติใบอ่อนมันมามันก็จะใหญ่อยู่แล้วเนาะแต่ว่ามันไม่ได้แบบเกินเห็นได้ชัดอะครับ แต่ถ้าให้น้ำหมักกระตุ้นเนี่ยมันเห็นได้ชัดว่าใบมันใหญ่ขึ้นนะครับแต่การแตกยอดอะไรเงี้ยมันก็ถือว่าดีอยู่นะครับในการให้ปุ๋ยคอกอย่างเดียวแต่ลูกครับมันออกมาตั้งเยอะนะแต่ติดแค่ลูกเดียวนะครับเนี่ย ติดที่ลูกเดียวมันก็ไม่ใช่ต้นเล็กด้วยแต่ต้นเล็กอะสามารถบังคับออกได้นะครับทำตามวิธีผมได้เลยนะดูต้นนั้นนะครับ ต้นนั้นมันก็ ไม่ออกเลยนะครับไม่ออกเลยซึ่งเขาก็แตกใบแตกยอดนะแต่ถ้า รู้สึกว่าถ้าไม่ได้กระตุ้นนะครับมันจะเรียกว่าไม่ติดลูกนะครับดอกออกมาร่วงหมดเลยนะเห็นไหมครับเนี่ยใบมันก็เขียวอยู่นะแต่ว่ามันไม่ติดผลความหมายนะแต่ว่าพอไอ้ต้นเล็กๆอะครับผมทดลองเพราะว่าตรงนี้อะไรก็คือเป็นถังน้ำหมักเนี่ยหน้างานผมอยู่ใกล้ผมเลยลองให้เห็นแบบผมก็อยากรู้เหมือนกัน นี่ครับน้ำหมักเทเนี่ยก็เทมาตรงเนี้ยแล้วก็ผสมน้ำเข้มๆอะลดไป นะฮะมันก็เลยได้ นะครับส่วนมะละกอตอนนี้นะครับเริ่มดีขึ้นแล้วจากการน้ำท่วมนะตอนนี้ผม ดกแล้วครับดกแล้วเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูเนาะส่วนกล้วยอะไรก็เริ่มเห็นเป็นต้นแล้วแหละเพราะว่าตอนนั้นน่ะน้ำท่วมทั้งสองฝั่ง หลายต้นก็ตายนะครับที่ทนไม่ได้อย่างเช่นทุเรียนเนี่ยตายไปนะครับที่ต้นสวยๆเลยระบบรากไม่แข็งแรงแต่มะละกอเนี่ยก็เกือบตายใบเหลืองละแต่พอดีมันยุบลงไปก่อนตอนนั้นไม่มีเครื่องสูบน้ำนะ แต่ตอนนี้ก็คือโอเคเขียวแล้วครับก็ลองเอาวิธีนี้ไปลองทำดูนะครับก็จะมีอีกต้นหนึ่งอ่ะอยู่ตรงนู้นต้นสูงประมาณนี้แหละแต่ก็ไม่ออกเหมือนกันนะ ผมเลยมั่นใจว่า ผมทำแค่2ต้นนะครับไม่ว่าจะเป็นต้นไซส์ที่ใหญ่หน่อยกับต้นเนี่ยที่เล็กหน่อยนะครับมันก็ออกได้นะแต่ถ้าเล็กมากเนี่ยถ้าคุณทำวิธีนี้แล้วมันอาจจะไม่ติดผลนะแต่มันอาจจะแตกยอดขึ้นมาแล้วก็สร้างกิ่งได้ไวแล้วก็เรียกว่าใบครับมีขนาดที่ใหญ่นะครับแล้วก็สะสมอาหารไว้ติดดอกออกผลในระยะต่อไป บ้านใครนะครับไม่ติดลองวิธีนี้เลยผมทดลอง2ต้นติด2ต้นไอ้ที่ไม่ให้ติดไอ้ที่ไม่ได้ให้นะครับน้ำหมักชีวภาพเนี่ยไม่ติดนะไม่ติดแต่ถ้าติดก็ติดน้อยนะครับส่วนใหญ่ก็จะสลัดทิ้งโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ทุกคนที่รับชมนะผมขอ50ไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Okay.
@fishhead99